โอ้ย ยุงก็จะแม่นหลาย
พากันเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยนะ
เอา เจ้าไปหยังยายเม
ย่างมาเล่นนำนี่ล่ะ
เอามาเล่นนำอีหยัง อีหยัง เป็นหยัง มีหยัง
มีเรื่องสิมาปรึกษาหารือนี่ล่ะ
ว้าย มีเรื่องจะมาปรึกษาจั่งใด๋ล่ะนี่ บ่รู้จักนำผู้ใดเด้
เรื่องอีหยัง
จั่งว่าสิออกรถมอเตอร์ไซค์ให้ลูก มายืมเงินแหน่
เอา
ยืมเงิน คือสิเว้าง่ายเว้าได้ ย่างมาสิต้องยืมเงินมานี่แหม
แล้วเขาสิไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์
โอ้
ให้ลูกนี่นะ เขาสิไปแต่งเมียอีกว่าซั่น
อ๋อ มันสิไปแต่งเมียอีก
แม่น
โอ้ คันซั่น เอาสิเด้อ ข้อยสิบอกเจ้าเด้อ ยายเมเด้อ คันเจ้าซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกแล้ว แล้วก็สิไปแต่งเมียอีก คันข้อยย้านนะ เจ้าบ่ได้ดอก อันลูกไผ่นั่น
มันเป็นหยัง
มันมีรถแล้วมันก็สิแล่นเลาะไปหาผู้นั้นหาผู้นี้ เอาไปมา มันเป็นได้อีใหม่พุ้นล่ะ เจ้าเชื่อข้อยนี่
เฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
คันเจ้ามีเงินนี่ เจ้าอย่าฟ้าวไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้มันแหม ให้เจ้าไปแต่งเมียให้มันก่อนเด้อ ข้อยสิบอกเด้อ
มันก็บ่คือกันนี่แหล้ว แต่งเมียก็ซื้อรถเนาะ เขาพันอยากได้รถนี่แหล้ว มาขี่ก่อนน่ะ
อ้าว นั่นล่ะ เขาเรียกว่าคนบ่รู้จักวางแผน คนบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังตัวนี้ เจ้าอย่าไปเชื่อมันเด้อ เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี่ มันบ่รู้จักอีหยังดอกว่าอันใดควร อันใดบ่ควร อันใดก่อน อันใดหลังหั่น มันรู้จักแต่ว่ากูอยากได้อิหยัง กูก็จะเอาอันนั้นล่ะ เด็กน้อยนั่น เจ้าเชื่อข้อยนี่
แม่น
ข้อยสิถามเจ้าจังซี่ เอ้า มอเตอร์ไซค์ซื้อมาแล้ว ได้เติมน้ำมันบ่
เติมนั่นแหล้ว บ่เติมเสียสิได้ขี่ติ
เมียเด้บัดนี้ แต่งมาแล้วได้เติมน้ำมันบ่
บ่ได้เติมแล้ว
อันนี้ซั่น
สิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ เขาก็อยากได้รถนี่แหล้ว
คันมีรถแล้วหั่น มันสิอยู่บ้านจักเทื่อบ่เจ้าว่า
บ่อยู่แล้ว มันต้องหาเลาะไปไสแน่แล้ว บ่ฮู้จักแล้วแต่ละมื้อมัน
อันนี้ แต่ว่าคันมันมีเมียเดี๋ยวมันสิอยู่บ้านบ่บัดนี้ มันสิได้ไปไสมาไสได้บ่บัดนี้ เอ้า
มันก็บ่ไปไสแล้ว เมียก็อยู่บ้าน
นั่นเด้ รถเจ้าของ เจ้าของมีรถแล้วเนี่ย ผู้อื่นขี่นำได้บ่
ก็ขี่นำได้อยู่แล้ว
เออ เนี่ย แนวไปนำกันเด้แม่นบ่
เขาก็ไปนำกันนั่นแหละ เขาขี่นำกันเนาะ รถ
บาดนี้ คันมีเมียเด้บาดนี้ คันได้เมียมาแล้วนี่ ผู้อื่นขี่นำได้บ่เมียนั่น
ก็บ่ได้แล้ว
อันนี้ซั่น รถนี่ขี่ไปขี่มาเด็กน้อยซุมื้อนี่ มันมีรถมันแสดงสิเด้อ จะท่านั่นท่านี่ แม่นบ่
แม่น
ไปแหกโค้ง เจ็บบ่บาดนี้
เจ็บแล้ว อุบัติเหตุเนาะ จักสิแม่นหยังแน่แล้ว
นั่นแล้ว คันขี่เมียเด้ เมียพาแหกโค้งเจ็บบ่
บ่แล้ว บ่ได้แหกโค้งจักเทื่อแล้ว บ่เจ็บแล้ว
นั่นเด้ซั่น
ให้เขาเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ สรุป ให้เจ้าสรุปให้
คันขี่เมียนี่ ขยันเมียพาแหกโค้งก็กำนมมันไว้แน่นๆ
กำนมมันแน่นๆ
เออ
เอ้ย
มันสบายแท้ เจ้าคิดใหม่เด้อบัดนี้เด้อ ให้เจ้าไปแต่งเมียให้มันซะก่อน จั่งออกรถให้มัน คันออกรถแล้วปั๊บ เขาก็สิ ผัวกับเมียเขา เขาก็สิได้ไปนำกัน ไปขายของ ไปทำมาหากิน ไปหั้นไปนี่ เขาก็สิได้ไปนำกัน แม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะ มันจั่งแม่นวิธี
ว่าซั่นเถาะ
เออ จั่งซื้อรถให้มัน
คันซั่นกะเอาคือเก่าหั่นล่ะ ข้อยก็สิยืมคือเก่าหั่นล่ะ สิไปแต่งให้เขา
เออ ยืม
บ่ซื้อละรถก็ได้ซั่นน่ะ เอาตามนั้นล่ะซั่นน่ะ
ยืมก็จั่งว่ากัน
แล้วค่อยว่ากันซั่นน่ะ ซั่นข้อยกะมีธุระเท่านี้ล่ะ กลับก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า